สวัสดีทุกท่านครับ บู๊ วีริชครับ วันนี้นะครับก็มีพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเพิ่งจะไปเช่ามาเลยนะครับ2องค์นะครับ องค์แรกนะครับเป็นเหรียญรวยๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์ เป็นพระผงดวงเศรษฐีนะฮะอาจจะไกลหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันชัดๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ยังไม่เคยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งคุณกดไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมนะครับพระเครื่องของผมนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับณตรงหน้านี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พอที่จะเอามาโชว์ให้ได้นะครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ผมยังมีอีกพอสมควรนะครับ รวมถึงพระบูชาด้วยเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับ อยากจะมาแลกเปลี่ยน อยากจะมาปล่อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเลยนะครับ ต้องแนะนำกันแบบนี้เลยว่าเป็นช่วงที่น่าจะเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าราคาแหมอ่อนลงมาพอสมควรเลยนะครับ ด้วยสภาวะหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้ราคาเนี่ยเรียกว่าอ่อนลงมานะครับ หลาย ๆ คนเองเนี่ยก็เคยอาจจะเช่ารุ่นใดรุ่นหนึ่งไปนะครับ ราคาที่แพงหน่อย ปัจจุบันเนี้ยเราอาจจะเห็นราคาที่เรียกว่าอ่อนลงมาพอสมควรก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ในส่วนที่ผมเคยนะครับเช่าหาเนี่ยต้องบอกว่าบางรุ่นเนี่ยผมเคยเช่าถึง 30,000 35,000 ปัจจุบันนี้เหลืออยู่ 20,000 กว่าบาท 10,000 กว่าบาทยังมีเลย อันนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะผมเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ได้ต่างจากทุกๆคนนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็จะมีราคาเก่านะครับ หมายความว่าราคาที่ถูกก็มีแพงก็มีนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ราคาที่เราเห็นกันนะครับ เนื่องจากสภาวะ การที่คนอาจจะใช้เงินน้อยลงหรือระมัดระวังตัวเนี่ย หลายๆคนอยากจะขายก็ทำให้ขายถูกลงมานะครับ เราก็จะเห็นราคาที่เรียกว่าถูกนะครับ งั้นแสดงว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้เลยนะครับ ณวันนี้เลยวันที่4นะครับเมษายนเนี่ย คุณสามารถที่จะเรียกว่า คัดพระหรือว่าเก็บพระเข้าไปในลังในส่วนที่คุณจะเก็บได้อย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าที่ผมสังเกตมาต้องบอกว่าราคาถูกเสียเหลือเกินนะฮะน่าเก็บนะฮะวันนี้เนี่ยผมเองมีหลายๆรุ่นนะครับที่อยู่บริเวณตรงหน้านี้เดี๋ยวจะให้ได้ชมกันแบบรวมๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปชมรายละเอียดของ ความสวยความเดิมของดวงเศรษฐีแล้วก็ เหรียญรวยๆนะครับที่เพิ่งจะได้มานะครับว่ามีความสวยงามอย่างไรกันบ้างนะครับ ยังไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆเก็บต่อได้ครับพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับใครบูชา ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่นะครับเงินทองนี่ต้องบอกว่า ไม่ขาดมือนะครับพุทธคุณเนี่ยหลายๆคนได้เช่าได้บูชาแล้วเนี่ยรู้อยู่ส่วนคนที่ยังไม่เคยมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนลองบูชาไว้ดูครับสักหนึ่งองค์นะฮะแล้วเก็บไว้ พึ่งพุทธคุณพึ่งบารมีของหลวงปู่หมุนแล้วคุณจะรู้ครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพระที่ได้มาวันนี้มีความสวยงามแล้วก็เดิมขนาดไหนไปดูกันเลยครับ วันนี้ได้มา2เหรียญนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญนี้กันก่อนเลยนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีซึ่ง ต้องบอกว่าเรียบร้อยสวยงามเดิมๆดีนะฮะนี่ฮะ นี่องค์จริงจะออกสีเข้มเลยนะฮะแล้วก็ ด้านข้างที่เป็นกรอบทองเนี่ยอยากให้เพื่อนๆไม่ต้องไปมองเลยนะครับอันนี้ถ้าใครชอบแล้วรับไปผมแถมให้เลยนะฮะจะไม่ตีมูลค่าราคาทองเลยนะฮะเพราะว่าแม่แดงซะเหลือเกินนะฮะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับเรียกว่าคุณภาพเราก็อาจจะ ต้องพูดกันตรงๆนะบางทีพระที่ถูกเลี่ยมมาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณภาพดีแบบนี้นะฮะเนี่ยฮะ เลี่ยมหนาแบบนี้นะครับงานดีนะครับทองสุกเปล่งปลั่งนะครับแล้วก็คุณภาพของงานดีเนี่ยเราก็จะแจ้งให้ทราบส่วนองค์ไหนเนี่ยที่เรียกว่างานไม่ค่อยเรียบร้อยไม่ค่อยสวยเนี่ยอย่างกรอบอันเนี้ยผมเองต้องบอกว่าเรียกว่าแถมกันไปก็แล้วกันนะฮะผมเองจะไม่ได้ไปประเมินมูลค่าว่า ทองเนี่ย 3,000 5,000 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าเอาเป็นว่าแถมไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสภาพเนี่ยไม่สวยเลยนะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสภาพพระโดยรวมนะครับต้องบอกว่าสวยงามและเดิมดีคมชัดดีมากๆนะครับนี่ครับ พระผงดวงเศรษฐีอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะฮะนี่ฮะ ความสวยงามเดิมนะครับวันนี้ไม่ได้อัดไฟอีกเช่นเคยนะฮะนี่ฮะ คมชัดเลยนะครับขอบเนี่ยเกลียวเต็มทุกซี่นะครับบิ่นกระเทาะลั่นลานอะไรใดๆเนี่ยไม่มีไม่เห็นนะฮะไม่มีนะฮะ ส่วนด้านหลังความคมชัดดีนะฮะอย่างที่บอกไปว่ากระเทาะลั่นลานบิ่นอะไรใดๆไม่มีนะฮะสีเข้มตัวหนังสือคมชัดนะครับแล้วก็ตัวเลขในเรียกว่าตารางยันเนี่ยคมชัดเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ สภาพเดิมๆดีเลยนะครับใครที่กำลังมองหาหรือว่ามี พระเครื่องนะครับอยากจะมาแลกเปลี่ยนนะครับสายอื่นๆผมก็ยินดีรับแลกด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ พระผงดวงเศรษฐีเนี่ยจัดสร้างในปี 2543 นะครับวัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้วนะครับก็เรียกกันว่าเป็นพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับ ดวงเศรษฐีเนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็เป็นหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์มากมายนะครับมีด้วยกันอยู่หลายคอลเลกชันนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมนำเป็นลักษณะเรียกว่าสวยในระดับกลางขึ้นไปนะฮะเพราะว่าสีเนี่ยองค์จริงเนี่ยเข้มแล้วก็ความคมชัดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเรียบร้อยดีเลยนะครับเพื่อนๆดูนะฮะวันนี้เนี่ยไม่ได้ลงกล้องเพราะว่าอยากให้ได้ดูถึงรายละเอียดโดยรวมนะฮะโดยรวมเนี่ยเพื่อนๆดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะฮะนี่ฮะ ขอบเกลียวด้านข้างด้านบนด้านล่างเนี่ยคมชัดหมดดูนะฮะบริเวณดวงตาของหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็บริเวณยันนะครับ นี่ฮะริ้วจีวรนะครับตัวหนังสือคมชัดหมดเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะด้านหลังก็เช่นเดียวกันองค์นี้สีออกจะเข้มๆด้วยนะฮะนี่ เรียบร้อยสวยงามดีเลยนะครับนี่ฮะสีเข้มๆนี่ฮะไม่ได้อัดไฟนะครับพยายามจะให้เห็นถึงเรียกว่าความเป็นธรรมชาติขององค์พระซึ่งผมเห็นแบบไหนนะครับแล้วก็หน้าจอเป็นแบบไหนผมว่าถ้าเพื่อนๆได้มาดูองค์จริงหรือว่าต้องการที่จะเช่าไปบูชาเนี่ยเห็นก็จะเห็นแบบเดียวกับที่ผมเห็นนะครับอ่ะมาถึงอีกหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญรวยๆนะครับเหรียญรวยๆเหรียญนี้เนี่ยสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นรอยจานนะครับมะอะอุนะฮะเนี่ยฮะมะอะอุนะฮะ ก็มีต่อโค้ดอยู่บริเวณเหนือหัวไหล่ด้านขวามือเราซ้ายมือหลวงปู่นะครับเป็นเหรียญรวยๆปี 2543 นะครับที่วัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ว่ากันว่าจัดสร้างเนี่ยน้อยนะครับหลักพันแต่ว่าผมมองดูนะครับว่าพระเครื่องของหลวงปู่หมุนเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองแดงแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าสัก 10,000 เป็นตัวเลขกลางๆก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าในโปรชัวเนี่ยบอกมาว่าหลักพันเท่านั้นซึ่งเราก็เห็นพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยหลายองค์อยู่นะครับก็เห็นได้เรื่อยๆนะครับก็อาจจะไม่ถึงหมื่นก็ได้นะเพียงแต่ว่าผมสันนิษฐานของผมเองว่าเนื้อทองแดงเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อล่างสุดนะฮะ เป็นเนื้อเริ่มต้นนะครับในทุกๆรุ่นก็อาจจะเป็นไปได้ที่สร้าง 10,000 เหรียญหรืออาจจะจัดสร้างตามโปรชัวก็ได้นะครับที่อาจจะบอกว่าสัก 3,000 เหรียญนะครับแต่ว่าเราก็ดูที่สภาพเป็นหลักก็แล้วกันนะฮะองค์นี้เรียบร้อยดีนะครับนี่ฮะต่อโค้ดบริเวณนี้นะฮะโค้ดเนี่ยมีเรียกว่าต่อคมชัดลึกบ้างอะไรบ้างเนี่ยงานมือเนี่ยเราสามารถที่จะเรียกว่าละข้ามไปได้เรียกว่าสัก 3% ถึง 5% นะฮะไม่ได้เป็นจุดที่บอกว่าโอ้โห มาเป็นจุดชี้วัดว่าถ้าโค้ดแบบนี้จะต้องราคาห่างไปอีก 3,000 5,000 ไม่ใช่นะฮะเราดูสภาพความสวยโดยรวมนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับโดยรวมขอบเขิบลั่นลานกระเทาะแตกอะไรหรือเปล่านะฮะตรงนี้ที่เราจะให้ความสำคัญมากกว่านะครับนี่ฮะผิวยังเดิมวาววับอยู่เลยนะฮะนี่ขนาดอยู่ในกรอบพลาสติกนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับก็เป็นกรอบที่เรียกว่า พอจะมีอายุหน่อยนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะเริ่มแตกลายงาเริ่มแบบเริ่มจะได้อายุเขาแล้วนะฮะก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องไปเปลี่ยนนะครับนี่ฮะ ตอนนี้เพื่อนๆท่านใดที่มองหาอยู่นะครับพระตั้งแต่หลักพันนะครับขึ้นไปหมื่นสองหมื่นเนี่ยราคาเบาเยอะมีหลายรุ่นหลายแบบให้ได้เลือกชมเลยนะฮะวันนี้เนี่ยนำพระที่ผมเพิ่งจะไปเช่ามาเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรียกว่าเอาว่า2รุ่นก่อนแล้วกันนะ2องค์ก่อนนะฮะก็เป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับแล้วก็ เป็นเหรียญรวยๆซึ่งเหรียญในรุ่นอื่นๆเนี่ยผมก็ยังมีอยู่พอสมควรมีเยอะนะฮะนี่ฮะกำไรบางส่วนนะครับแล้วก็พระปกใบมะขามที่บอกว่าแหมดูฮะราคาไม่ไปไหนแต่ว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่เอาไว้ให้ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มีจิตศรัทธาหลวงปู่หมุนเนี่ยเอาไว้ได้บูชากันในราคาที่ไม่แพงแต่ว่าพุทธคุณเนี่ยผมเชื่อได้ว่ารับรองครับใครได้บูชาเนี่ยจะรู้ส่วนคนที่ยังไม่เคยบูชาต้องลองเอาไปนะครับหลักพันไม่แพงแล้วผมว่าพุทธคุณของหลวงปู่หมุนที่เพื่อนๆหรือว่าหลายๆคนได้เรียกว่าได้ยินมาเนี่ย ถ้าคุณเคยสัมผัสคุณก็จะรู้ของคุณเองนะครับแล้วสามารถที่จะไปบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงได้แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่เคยบูชาได้แต่ฟังเขาวันนี้คุณสามารถที่จะเช่าไปบูชาได้เลยนะครับมีตั้งแต่หลักพันอย่างที่ผมบอกแอดไลน์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็สอบถามผมได้ใน LINE แอดนะครับรวมถึงใครที่ต้องการจะปล่อยพระเครื่องก็ LINE แอดเช่นเดียวกันนะครับส่งรูปภาพชัดๆด้านหน้าด้านหลังนะครับเบอร์โทรติดต่อมีอยู่แล้ว อ่านไลน์แล้วไม่ได้ตอบแสดงว่าเป็นพระที่ผมยังไม่ถูกใจก็ขออภัยอย่าเพิ่งโกรธกันแต่ถ้าเกิดว่าผมยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้ตอบนะครับแล้วใจร้อนโทรมาได้เลยนะครับผมเองเนี่ยรับสายตลอดเวลาบางทีเนี่ยอ่านช้าหน่อยเพราะว่าผมเองก็ระหว่างวันเนี่ยมีการเดินทางแล้วก็ทำงานดูอย่างอื่นไปด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มาตอบไลน์ช้าหน่อยเพราะฉะนั้นโทรได้เลยครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ